ครับตอนนี้ไก่ของเราก็สุกแล้วนะครับ ขาหมูเราก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมารับประทานกันเลยนะครับ นี่นะครับขาหมูนะครับ จิ้มแจ่ว อืมอร่อยครับ มาดูไก่กันนะครับ ตัดฉีกแล้วนะครับ อืมนะครับ นะครับ ร้อนๆเลยนะครับ ครับ จิ้มแจ่วนะครับ อร่อยมากครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับอยู่ตลาดวรินทร์ครับ มาเบิ่งกับข้าวครับ มีกุ้งมีปลา กุ้งมีปลามีมันครับ
ได้แล้ว บ่รอแม่ก่อนลูก
ไก่มีเป็ด เป็ด โอ้หุ่นแม่ค้า <laughs> ขายเบิดแล้วครับเหลือแต่เป็ดครับไก่เบิดละบาดนี้ อ๋อเหมาหมดแล้ว <laughs> ครับจ้อยนี่ก็มี
ห้าบาทนะคะ
เห็ดนางฟ้าครับ เห็ดนางฟ้าปลาคอ กบเพิ่นเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับกบ ปลาดุกก็มีครับเฮ็ดไว้เรียบร้อยครับพร้อมกับทอดเลยครับ เนื้อหมูก็มีครับฝั่งทางนี้ไก่ครับ ไก่ ชิ้นส่วนไก่สีเนื้อหมูครับ กระดูกหมูซี่โครงหมูไส้อ่อน ปลาหยังครับยาย ปลาหยังครับเนี่ยปลาอ๋อปลาอีตู
ไปอีตูค่ะ
ปลาอีตูครับ ปลากระปลาตะเพียนครับตัวละร้อยห้าสิบ มันเหนียวแห้งอยู่บ่ครับ
ส่ำไก่บ้าน
ส่ำไก่บ้านอ๋อ ตัวละร้อยห้าสิบ เอาให้เบิ่งหนะครับจักตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่งไก่เหนียวตัวละร้อยห้าสิบมาซุมื้ออยู่บ่ครับ
ซุมื้อครับ หยุดวันจันทร์
อ๋อ วันจันทร์ นี่ครับน้องเพิ่น ขายไก่ครับมาซุมื้อครับ หยุดแต่มื้อวันจันทร์ <laughs> เออครับผมร้อยห้าสิบบาทครับเดี๋ยวจ่ายเงินกันครับ ครับได้ไก่เหนียวไปลองเฮ็ดเบิ่งครับจะสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปลองเบิ่งเอาไปอบครับ สิเป็นตากินบ่ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเมื่อเช้านี้ไปตลาดมาได้ขาหมูนะครับ ครับขาหมูเป็นขาหน้านะครับ เราจะไปอบโอ่งกันนะครับนะครับ เอามาล้างทำความสะอาดและหั่นเป็น ชิ้นเป็นชิ้นนะครับแล้วก็ได้ไก่ แต่นี่ไม่เคยทำนะครับเป็นไก่ ไก่พันธุ์ตัวใหญ่นะครับ เท่ากับไก่งวงเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปอบโอ่งกันแต่ว่าก่อนอื่นจะใช้สูตรก็คือต้มให้มัน อ่าเนื้อมันสุกก่อนนะครับแล้วก็ไปอบอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับครับแล้วก็เตรียมเครื่องพะโล้นะครับ ก็ใส่เข้าไปในหม้อนะครับเพื่อที่จะลดกลิ่นคาว นะแต่ว่าเราจะไปอบโอ่งกันอีกรอบหนึ่ง ในน้ำเราตั้งไว้ ให้เดือดนะครับ แล้วค่อยนำขาหมูกับไก่ลงต้มให้เดือดนะครับ ให้ไก่สุก สักระยะหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาไปอบนะครับ นี่ก็เป็นชุดผงพะโล้นะครับเขาก็จะมี ผ้าขาวบาง ทำเป็นถุงไว้ให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาชุดพะโล้นี้ใส่เข้าไปในผ้าขาวบางนะครับ แล้วเราก็จะไปต้มกันนะครับ ครับเราก็เตรียมเครื่องหมักนะครับ ก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ครับตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็จะเอาขาหมูลงก่อนนะครับ ขาหมูลงก่อน นะครับ เราใส่ลงไปเลยนะครับสองขานะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไก่ใส่ตรงกลาง แล้วก็จะไก่ค่อยๆวางลงไปนะครับ รู้สึกหนักมาก ครับ ไก่ใส่ลงไปแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวก็ปิดฝานะครับ คราวนี้ ให้น้ำเดือดแล้วก็ปิดฝาครับ โอเคครับ แล้วก็ปิดฝาได้เลยครับ ทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ครับเราก็จะเอาไปปั่นนะครับ เอาส่วนผสมนี้ไปปั่นนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องนำสับปะรดนะครับ แล้วก็มะละกอ นะครับ ใส่เข้าไปในหม้อต้มด้วยเพื่อให้ไก่มันเปื่อยนะครับ จะได้กินง่ายๆนะครับสรรพคุณก็คือยางของมะละกอเนี่ยก็จะทำให้เข้าไปทำปฏิกิริยากับพวกเนื้อนะครับให้มันเปื่อยนะสับปะรดก็เหมือนกัน นะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับในการทำไก่ให้เนื้อเปื่อยเนื้อนุ่มอร่อย ครับ เดี๋ยวเราไป ตัดแล้วก็ไปใส่หม้อกันนะครับ ครับก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องเอาเปลือกออกนะครับ ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ จะไปใส่หม้อกันครับ โอเคครับ ครับก็ปิดฝาครับคราวนี้ปิดฝา ครับเดี๋ยวเราจะทำเครื่องหมักไก่รอนะครับ เครื่องหมักไก่ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียม หอมสดนะครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวใส่เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปปั่น เอาเครื่องปั่นให้ละเอียด ครับสักประมาณถ้วยเล็กถ้วยหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไม่ไม่พอเราเติมเพิ่มได้ นะครับ ก็ใส่น้ำมันหอยด้วยครับ ครับใส่น้ำมันหอยเข้าไปเลยนะครับ นี่ไก่ต้มของเราก็เดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดก็ทิ้งไว้สักให้ พวก ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ทิ้งไว้ให้ สับปะรด พวกนี้เปื่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปตุ๋นเดี๋ยวเข้าไปอบเข้าเตาอบอีกรอบหนึ่งครับ นี่นะครับ น้ำก็เดือด นะครับ เรารอให้สับปะรดกับมะละกอเปื่อยแล้วเราค่อยกลับทางกลับด้านอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้ไก่ของเราก็สุกแล้วนะครับ ก็อีกอันหนึ่งนะจะไปใส่เครื่องหมักหน้าบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปย่างนะครับ ไปเข้าเตาอบโอ่งนะครับ อบโอ่ง ไก่มันตัวใหญ่มากต้องทำให้มันสุกก่อน ไม่งั้นก็จะไม่สุก นะครับ เอาให้เนื้อนุ่มก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราใส่เครื่องหมักแล้วก็ไปอบกันนะครับ จะไปเข้าเตาอบนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ ไปยัง โอเคครับ ครับ ตอนนี้เราก็ดู ถ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ไฟก็กำลังลุกนะครับ ขาหมูนะครับ ไก่นะครับ ซึ่งเป็นไก่ตัวใหญ่มาก ตอนนี้ไฟก็กำลังลุกนะครับ ทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็คอยเปิดดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วเราก็ค่อย อ่า ค่อยกลับด้าน โอเคครับ ครับ ตอนนี้ไก่ของเราก็สุกแล้วนะครับ นะครับ ก็จะมีขาหมูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากเลยครับ ขาหมูอบโอ่งนะครับ ขาหมู นะครับ เนื้อเปื่อย ยุ่ยมากเลยนะครับ ก็จะมีไก่นะครับ ไก่ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ โอ้โห ไก่เหมือนไก่งวงเลยครับ ไก่งวง ตัวใหญ่มากนะครับ ก็เรามารับประทานกันเลยนะครับ เราก็จะกินกับแจ่ว แล้วก็แตง แล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้ต้ม นะครับ ตอนนี้นะครับ ขาหมูนะครับ จิ้มแจ่ว อื้อหือ อร่อยครับ มาดูไก่กันนะครับ นะครับ ฉีกเลยนะครับ อืม นะครับ ดูนะครับ ร้อนๆเลยนะครับ นะครับ จิ้มแจ่วนะครับ อร่อยมากครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ